แข่งกี่โมง เอ็น ที เอ็น ซี
ทุ่มหนึ่งครับ
ตอนนี้กี่โมง
ห้าโมง มาไวเกิน
กูใส่ที่ว่ากูใส่เกมนี้ไปร้านนี้หาน่าจะเปื่อย
บอกทีว่าร้านข้าว
ร้านสมยศแหละ
ไอโอมเลยเว้ยไอโอมมัน
ผู้นำแฟชั่นเนี่ยก็เดี๋ยวเนี่ยซีซั่นหน้า Talon จะเป็นกางเกงช้าง
พี่ซื้อลองอันนี้
ส่วนพี่ก็ซื้อลองทีก็ยาวเลย
นี่มันสบายจริง
เฮ้ยเยอะจังวะ ชนะปิงปอง
บอกเลยเจอกันในเลนออฟ บอกเลยเจอกันในเลนออฟ
แย่ได้ไป ชนะปิงปองแต่เลนแตก ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เอาทาร่า
นับด้วย
อ้าว
เอาว่ะ ซ้อมหมายพอดโป
ใช่แพ้ปิงปองละเดี๋ยวเราไปเอาคืนในแข่งนะ
เดี๋ยวต่อไป เอ็น ที เอ็น ซี ไปแข่งแล้ว
ร้องเพลงเหรอ
คาง
อ้าวโค้ชบอกเลยบอกว่าเออไม่ไม่มาเดี๋ยวกูได้แบบรับง่ายๆหน่อย
กูไปเองเลย กูโฟลเลย
ไม่ต้องขัดไม่ต้องขัดกู
กูมึงนั่งกูโฟลเอง
ทำทุกที่เหมือนบ้านนะ
ก็แบบว่าตรวจตรงตรงนี้กันเองไงตอนแรกอะ
นี่มันอะไรดูด้วย
ว่าอะไรวะ พี่สาขา
จันวันจันทร์ ไปดิ
เขาเขารอพี่กันพี่ลีเขาพี่ลีเลยต้อง
ยินดี
แก้ผ้าไปตรวจโควิดอ่ะไม่รู้ตัวว่าแล้วพอเขา
ทำไมวะพี่มันต้องมันต้องเสียบตรงไหนอะพี่มันเราแก้ผ้าด้วย
พี่ลีทำอะไรน้องอ่ะพี่
ที่ทิ่มลงไปในลูกตาก็บีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวผมดึงให้อะ
ไม่มึง เออ
เราก็ทิ่มตาเลย
ตาเต้มันจะบอดเลย
ไอ้เนี่ยก็แบบพริบตาหนีได้เลย
ข้างเดียวเปล่า
แม่บอกแล้วบอกว่าไม่ผมผมไม่ใช่เหมือนไอ้ป๊อปโปไอ้เหี้ยมึงก็
ข้างเดียวสองข้าง
สองข้างสองข้าง
เอ้ยไอ้เต้มึงลองใส่คอนแทคก่อนดิมึงรู้เลย
ไม่แต่ตอนแต่ก่อนมึงทำได้เลยตอนเนี้ย
ทำไม่ได้
มองมองมองนู่นมองไอ้ติ๊ดมองไอ้ติ๊ดมองไอ้ติ๊ดไป มองไอ้ติ๊ดจะมามองกูทำไมล่ะ ยังไม่เข้า
ยังยังไม่หยด
ยังอีกเหรอ แม่งมองขึ้นสูงก็เจอไหม ร้องไห้เลยป่ะ
เฮ้ย เสียงที่คุณเคย
ใครอะ
ดอย
ผมใส่เพราะหนาว
อ๋อปอกันใส่ที่เทคก็ได้นะ
ผมหนาว หนาวจัด
เนี่ยพี่ลีถอดเสื้อเลยพี่
ฮะถอดเสื้อโชว์เลย
พี่จะได้เด่นนะเด่นอยู่ในนั้นเอ้าไม่ไปประดับ
ขอฉี่
อ๋อ
ทำอะไรเชียร์เชียร์เพื่อนนะ
นะ ใช่
เป็นแฟชั่น Talon ไปแล้วนะ ในการที่ทุกคนต้องมีถุงร้อน
มีแล้วมันดีเลย มันดีมาก
นี่ฮะและลากมาจะเอาให้ได้ครับสามทีเอเลสแต่โดนป้อมยิงแรงเกินไปและได้ตัวแรกก่อนครับฝั่งของ KFC Talon ครับโอ้และแลกกันไปในป้อมสอง
มายองเนสไปสะกิดปูครับต้องระวังนะ
ปึ๊บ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 ได้มาด้วยไงปูเข้าร่างครับและลากโอนี่มาเปิดก่อนแบบนี้ไม่ดีและเกือบจะตายเรียบร้อยครับเออร์เตอร์ไม่ทันได้ออกแล้วตันโดนตัวสำคัญอย่างเอเลสครับแล้วถอยไถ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 ต่อเลยครับโรบินสันโอ้และข้างหลังตามมาครับมายองเนสเก็บป้อมมาแล้วสิ่งก่อสร้างตรงนี้เหลือเพียงแค่สามคนนะเป็นจังหวะที่ดีครับโอ้และ
เอาโดนด้วยครับ
เอ็น ที ซี ครับแม้ว่าจะมีการซีซีแต่ damage มันยังโดนเต็มครับครับรัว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 แรงเร็ว
เฮ้ยเขาจะเอาจบเลยหรือเปล่า
เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเอาจบครับมันเป็นโอกาสที่ดีมากครับและดีฟ็อกเอ็นโดนยิงไปหนึ่งตัวครับและตัวสุดท้ายหมดครับและขึ้นบ้านครั้งเดียวของ KOG นาทีที่สิบสามนำก่อนหนึ่งเกม ช่วงนั้นนี่ตัวของ KOG น่าจะมีของพอสมควรแล้ว
โอ้โหโดนเปิดน้ำยัดมาแล้วรองเท้าเป็นแฟลชชี่บูทเอเลสสับแล้วลงหลุมทันไหม
โอ้
ทันครับ
ทันทันบ้านครับทันบ้านเลยฮะ
โอ้ไม่ทัน อ้าวเป็นศพเหรอครับโอ้ผมนึกว่า warp ปึ๊บกลับไปแล้วยังไม่ได้กลับครับหลับอยู่ที่บ้านนะ
ยังครับ โอ้ยังไม่ได้นอน
โอ้ยังไม่ได้นอนตั้งแต่หกโมงเช้าอ้าวโทนี่โดนแบบนี้ได้หรือเปล่าบูทไปสุดท้ายไม่ตายครับแล้วโหนด้านซ้ายกัน
เอื้อ
เอ็น ซี เข้าแบบนี้หายหมดครับ
มาก็ไม่ได้ฮะ สัตว์ไม่ยอม
แต่พร้อมพวกเขานี่ถ้าเสียก๊อตยังไงก็ลำบากเลยนะครับในการกันแล้วสับปุ๊บลงหลุมไม่ทันครับโดนไปเปอร์หวดอีกแล้วฮะและโหนมาแล้วหลังโทนี่เสียพิกเกอร์ครับแล้วเอาไปโปนเหลี่ยมนี้ไม่ดีเลยครับอ่ะเรียบร้อยครับโดนปิด
อ้อ
มาแล้วครับโถมมา เอ็น ดี ซี บอกพยายามจัดการทุกอย่างบังทุกสิ่งทิ้งทุกอย่างกันทุกอย่างแต่ก็โถมขึ้นมาแบบไม่สนใจ tower เลยฮะแบบจะฆ่าก่อนไหมง้างแล้วโหนใส่จุกไปทีละเคาะไปที่ดีบ็อกเซนก่อนแล้วไถออกไปพยายามที่จะยื้อเอาไว้แต่ว่ากล้ามเนื้อมันไม่เพียงพอกับ damage ที่เจอถาโถมมาแบบนี้ครับและแน่นอนสกอร์นี้ KOG ขึ้นนำ สองศูนย์ ครับ
เออถึงเวลาแล้วสินะ
เออ
เกมตึงอีกแล้ว
เย่เลย เย่ได้ลงแล้ว
เกมตึงอีกแล้ว
รอเล็กหน้าแล้ว
เฮ้ย
เออ
มาแล้วมาแล้วมามาทำได้ทำได้
กูงง แม่จ๋า
หายากไม่ต้องเยอะครับจับไปทีละตัวแต่ตรงกลางเอเลสครับลำหนึ่งสามครับแล้วเก็บมิสเตอร์ซันได้แต่ตัวเองก็โดนสวนเหมือนกันโอ้แล้วหมูพี่มาเก็บขวาครับได้ปูปูมาก็จริงแต่มายองเยสครับหนึ่งต่อสองครับโทนี่ครับไม่มีจับครับจับไม่ถึงแต่ เอ็น ที ซี มาพร้อมกับตัวของไอปอดโปเก็บจะจะไปจับเอเลสครับโอ้ฟิกเกอร์มามิสเตอร์ซันครับพยายามจะเล่นแต่เสียโพโนโฟไปแล้วด้านขวาโทนรออยู่ครับโทนี่เปิดดวงตามาหาภัยมาครับและพามาหาเธอนะจ๊ะลงสกิลแอสเซนไปมิสเตอร์ซันครับเลือดยังมีมายองเนสครับพอจังหวะได้ยิงครับแล้ว เอ็น ที ซี กระโดดทับมาไพเปอร์กดล็อกชิลแต่ไม่ไหวกับทู damage ของเอเลสโอ้และยิงอัดไปที่ด้านหลังบัตเตอร์ล่ามาสวยครับเก็บโทนี่กลับคืนมาได้มายองเนสยิงสวนเข้าไปครับตายทีละคนและไอปอปโปมาบินครับแต่ว่ามันแชร์สี่ครับแชร์สี่มาไม่ไหวครับ
โอ้ยบาสสวย อ้า
damage ไม่พอแล้วไพเปอร์เดินหาปั๊บโทนี่เห็นครับแล้ว
ว อ้าวตันเจอ
stun เจอครับเหมือนเหมือนมีอะไรบางอย่างและโทนี่ครับจะจะจับไหมและจับไพเปอร์ไปได้ครับลง
แต่ไม่รู้
damage มาไม่พอรอบนี้ไพเปอร์มาเอาทันเตอร์สวนครับโทนี่โดน damage สวนขึ้นกลับไปหนักๆหน่วงๆฟูจิเลต ultimate ครับและเป็ดครับมายองเนสเก็บ kill
เอาจากเปเปอร์ตายด้วยครับ
เอ็นที เอ็น ซี เอ็น ที ซี มากระโดดทับสามครับโอ้โหและคนโดนหนักกลายเป็นปุ๊บปุ๊บแต่ว่ามายองเนสครับจังหวะยิงมีไม่เยอะ เอ็น ที ซี สวนกลับมาและตายสี่ครับ KOG โอ้และกลายเป็นว่า Talon ครับ comeback ครับเหลือเพียงแค่การการเก็บหมูพีได้แต่เขามีเกิดเขามีเกิดอยู่ครับและแลกมาตรงนี้ครับจะออกขวาจะเข้าซ้ายครับการถอยก่อนครับขวายาวขวาผ่านตลอดและจะแลกกับตัวของเอเลสเหรอครับสำหรับกันโอ้ยังยังไม่จบยังไม่จบแต่เรียบร้อยไปแล้วครับหมดห้า
พีของเรา
ไวเปอร์มารับนะครับแล้วก็ตั้งลำได้แป๊บนึงก็กลับมาโดนจับ
เหนื่อย
กระหายน้ำเหรอวะ
อีกสองเกมอีกสองเกม
ต่อ ด้านซ้ายอ่ะที่จับแล้วตรง
เออ
เรามาเพื่อ reverse แล้ววันนี้
กลางจับ และด้านซ้ายที่มีแข่งอีกครั้งหนึ่ง
ฮะ
มาเพื่อ reverse อีกแล้ว
แล้วเปลี่ยนฝ่าย
มาเพื่อ reverse
เอาชนะไฟได้อีกครั้งหนึ่งที่เสียด้านล่างไปแล้ว
ทำไมกว่าจะได้แต้มมันเหนื่อยจังวะ
เราได้ buff จากคนนี้ไงครับ
ปิดเกมโดยเกมที่เรากลับมาสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับพลิกไปพลิกมาครับในเกมนี้
เราไม่มีสเตจ
buff ผู้ชายหัวแดง
นี่ครับปูผมมาครับปกป้องยอนติป้อม
อ่าแล้ว เอ็น ซี มาไม่ทันนี้น่าจะเสีย tower ไหมครับพยายามจะเคลียร์หรือเปล่าโดนทุบทิ้งไว้เรียบร้อยครับ แต่พื้นที่ด้านหลังไม่มี tower ครับออกมาก็โอ้ยสามคนโดนเตะครับต้องเอาเฮลิคอปเตอร์วอลกันแต่ทางด้านของโทนี่โดดมาครับพีชีพให้เหมือนกันจังหวะนี้แล้วตามไปเกี่ยวต่อสำหรับพี่ไอพีเวอร์มาแล้วอยู่ตรงนี้ครับเหงาเหงาครับมิสเตอร์ซันครับดูแล้วจะเป็นตัวแถมไปเรียบร้อยครับตามไปตรงนี้ไปแล้วโอ้ยปุ๊บปุ๊จะเอาต่อครับฟิกเกอร์ขึ้นมาลั่นใส่ครับตรงนี้ครับโดยไอปอดโปครับแล้วยังยังรอดไหมล้อมสามคนแล้วเข้ามาพยายามจะหนืดหนืดอยู่ข้างในแล้วสุดท้ายกลายเป็น เอ็น ดี เอ็น ซี ได้สกอร์อย่ามาแตะมายองเนสครับแล้วยิงลูดที่โทนี่ไปจับจับเอิร์ธมิเตอร์ฟิกเกอร์ครับยกลอยไปสองครับแล้วเบรกด้านซ้ายไว้บุพีต้องถอยตรงกลางไอ้บอลโปติดอยู่แล้วเป็นยอนยิงล้มเลยนะแล้วยอนยังลูดอยู่ยังลูดอยู่ลูดอยู่ครับล็อกคิวแบบนี้ก็ยังลูดอยู่ครับแล้วยังรูดปรื้ดไปเลยครับแล้วฟูซิเลตลูดออกซ้ายเอเรสอยู่แล้วยังไล่มายองเนสไว้ได้ว่ามันยังขึ้นหน้าแล้วโดนปาดหมูพีรับหน้าแบบนี้ครับโดนจับเลยเอเรสบอกขอขึ้นหน้าบ้างครับแล้วปุ๊บปุ๊บโดนหมูพีไล่หวดเหมือนกันมิสเตอร์ซันคนสุดท้ายตรงนี้ครับไบเปอร์ไปวาร์ปข้างหลังแล้วเรียบร้อยแบบนี้ไบเปอร์อยู่คนเดียวโดนบังคับก็ต้องกันครับไบเปอร์ครับ
อุ้ย โอ้โอ้โอ้
ไบเปอร์คนเดียวหนึ่งกับสามฮีโร่แล้วก็อีกโหสองคีปแล้วแบบนี้แน่นอนครับเวลาเหลือเหลือครับ ตัวโดนไม่เจ็บ
เฮ้ยและโดนงัดเข้าไปครับเด้งดึงครับล้างออกมาทันทีโทนี่โลนหูบครับ set up แมสเตอร์ชั่นขวาไว้ก่อนครับแล้วตัวไอ้ปะโปครับยกใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บครับกระโดดไม่พ้นครับและติดกำแพงอยู่ตรงนั้นครับ เอ็น ที ซี ตามไปแทงอยู่ครับในขณะที่เป็นสันครับพยายามจะลากสามลากสี่ลงมาครับดึงขาวป้อมกลางทันทีครับฝั่งของ Talon เนี่ยเอ้ยและจะดันเอาจบเลยครับสำหรับ เค เอฟ ซี Talon ป้อมขวาก็มาครับสำหรับเคฟเวฟหมาม่วงครับและตอนนี้กันครับไปกลางวงและตายก่อนโอ้เคลียร์ wave หมาม่วงได้แต่ว่าพ่อใหญ่หมาม่วงยังอยู่ครับและแมนเนชั่นมาตรงนี้และเดินเข้าไปครับจะจบเกมทันทีครับตอนนี้ทางฝั่ง เค เอฟ ซี Talon ครับผมจะจัดครับและสุดท้ายป้อมแตก
อ่าผมหมูพีนะครับ จากทีม KFC Talon เล่นตำแหน่ง jungle ครับ
อ่ะโอเคนะฮะ วันนี้หลากหลายอารมณ์มากพี่หมู สามสอง แถม reverse sweep กลับมาอีก ถามความรู้สึกหน่อย ตอนแรกมันมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ แล้วเรากลับมาได้ยังไงใน สาม เกมหลัง
เราก็โฟกัสกันเกมต่อเกมอะครับ
อืมอืม
พอหลังจากที่เราโดนนำแล้วเราก็แบบมองว่าแบบว่าเราก็แก้ทีละเกมดีกว่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ทีนี้เรื่องในครึ่งแรกเนี่ยอ่ะไม่ว่ากันแล้วก็ผ่านไปแล้ว ทีนี้เรายังมีโอกาสในครึ่งหลังอยู่ พี่หมูพี่หมูและทีมมองภาพต่อๆไปยังไงบ้างครับสำหรับทีมของ KFC Talon
ตอนนี้เราก็พยายามแก้ไขเรื่องการเล่นแล้วก็แบบแผนด้วยแล้วครับแล้วก็ตอนครึ่งหลังเราก็จะพลิกกลับมาเข้าเพย์ออฟให้ได้ครับแล้วก็
อืม เออจะจะพยายามกลับมาให้ได้นะ
จะพยายามอย่างที่สุดครับ
เออเอออ่ะโอเค พี่หมูครึ่งหลัง ขอกำลังใจหน่อย เร็วๆ ตอนนี้ของคุณแล้ว
ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีม
อืม
KFC Talon ด้วยนะครับ
อืม
พวกเราจะทำให้เต็มที่ครับผม
จบแล้ว
想法一致怎么输？
พี่จบพี่เหี้ยเออสามหนึ่งไอ้สามสามสองสามสองทำอะไรทำอะไรทำกรรมการที่กูด้วย
我太感动了，打了三组，终于有一组，我们想的角色一样。
คนว่าไงพี่
你刚说你最后说什么？
我说打了三组，终于有有一局想的角色是一样的。
อ๋อเกมนี้เป็นเกมเกมแรกที่ความคิดเขากับกับทุกลูกทีมตรงกันทุกตัว มันเลยออกมาสวย
สกัดเป็กคุ้มเลยเฮีย
คือเขาเขาก็ถามตั้งแต่แรกว่าสกัดเจอวาด้ามันมันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเราบอกว่าเล่นได้
ใช่มันเล่นได้
เขาเลยยิ้มตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าใช้รอเฟก
อืมทำไมตอนผมไม่มีบ้างอะ ทำไมฮีโร่ตอนผมลงนี่คือสองเกมแรกคือฮีโร่ดีตลอดฮะ
说为什么为什么他只要只要他上场，他他他一直觉得他的角色真的是很难打。
我们现在前面角色就算选赢也
ผมลงไปทำเฮียอะไรวะลงไปละลายฮีโร่
没有，他觉得他觉得我们第一场角色真的是超级难打。
จะรู้อ่ะ
我想到解法，我们回去，我我想到一个处理方法，
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปลองแก้ปัญหาดู 今天就今天今天聊吧。
ไม่เพราะว่าโค้ชไปบอกว่าเทนเบคอนสไตล์แต่คือหลังจากนั้นอ่ะมันไม่ได้ตามต่อจากโค้ช
因为说萨尼说培根 style，然后之后就那个那个 style 就就就变成变成那个托尼接接接那个接
我怎么知道他接成这样？
我我ไม่รู้ไอ้โน่อยู่ดี
妈的
มันจะมันจะต่อจากนั้นมันจะสภาพนี้ยังไง
我不要这样打。
ไอ้เหี้ย
นึกว่าภาพมันจะชอบอย่างเงี้ย
ดูดิเนี่ยผมผมนั่งเงียบอย่างเดียวผมแบบไอ้ฮีโร่มันออกเป็นยังไงวะเนี่ยไอ้สัตว์นั่ง
ฝืนลุยยังไงไอ้สัตว์出来的话，他就他就变废了。
不是，我跟你讲，我的逻辑是这样，我逻辑是这样，我想先选射手，因为现在这种
แล้ว
不会被康特。
คือเขาบอกตอนนั้นในโลจิกเขาเขาต้องเปิด
พี่แมนลงไปพี่แมนไปกดดันพวกผมอะไม่ให้แพ้พี่แมนไปกดดัน
然后
พี่แมนมากดดันพี่แมนมากดดันทำให้ชนะไง
然后又可以破坏他，因为上你本身也可以破，所以可以破坏他一级。
ไม่เราตอนแรกลบห้าเราลบไปแค่หนึ่งเอง
ขอเกาะขึ้นไปหน่อย
กูบอกกันเลยเอาพีมาเปลี่ยนดาฟก่อนตอนเนี้ยไอ้สัตว์
เอาทีมาเพื่อเปลี่ยนดาบเหรอ
เออไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูปวดหัวแล้ว
พี่โอมาเล่นได้เยอะเกินไป
ไอ้เหี้ยเอ้ยตัวเหี้ยสับประหลาดมาเต็มเลยเหี้ย
คนบอกอยากเห็น Talon draft แปลกๆนี่ไงเกมสองไง
ดีนะรีบรีบปิดตัวมาก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวเกมสามแปลกไปด้วยเกือบผิดหวังแล้วนะแต่เรายังมีหวังแต่เต้บอกนี่แพ้ KOG ไม่เป็นไรยังไม่
ได้แมตช์หนึ่งแพ้ได้แมตช์หนึ่ง
เต้เต้บอกว่า
เราเก็บโควต้าไว้ก่อนเก็บโควต้าไว้หน่อย
แพ้ได้แมตช์หนึ่ง
ยังไม่เก็บโควต้ากันเหรอ
พอมาถึงสถานการณ์จริงไอ้เหี้ยไม่เอาไอ้สัส
ก็ได้เห็นตอนไม่ควรแพ้
มันไม่ได้แต้มด้วยไม่ใช่อะไรหรอกไอ้เหี้ยไม่ใช่แค่ทีเดียว
ตอนแรกมันสองศูนย์นี่
เอาเลนต้องไม่ใช่เทนนะแล้วมันต้องเป็นเทเลนด้วยนะ
มาจากไหนไม่รู้ที่ไม่ได้เล่นนานด้วย
เทน offlane ทุกคนลืมโค้ดเหรอเอาแล้วหรือว่านั่นไม่ใช่โค้ดเปล่า
ใช่แหละต้องใช่แล้วล่ะ
ทิ้งโค้ชเหงาอยู่ข้างล่างคนเดียวอ่ะ
ได้บัฟพี่
ไม่ใช่พี่โชย
โอ้ยบัฟทำงานคู่เลย
อย่างพลาสติกคู่อันนี้เป็นซีรีส์
reverse ด้วย
เออ
เอาไปก่อน
เอาเอา
อ้าว
อุ้ยอุ้ยไม่กล้าเหลือเกิน
เอาแขนจีโอผมไปแล้ว
ผมไม่กล้าแขน
ไปไปรอกูเอาไปกูไม่ไหว